Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับ ขับ สอง นะ สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred. Quarter mile.
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้เราอยู่ด้านในของ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition Model Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในรุ่นนี้คุณผู้ชมก็จะได้ชุดแต่งของดำรอบคัน ท่อไอเสียสแตนเลสนะครับ มีแบช Elite Edition ที่ด้านนอก แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีแบช Pajero Sport แบบนี้เนาะ การตกแต่งภายในก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลโคเล่โมดูเล่นะครับ มีการตกแต่งแผงประตูที่เป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันกับเบาะนะตัวเบาะนี่โคเล่โมดูเล่คือดีมากนะ มันสะท้อนความร้อนต่างๆได้ดีนะครับ การตกแต่งหลังโค้งหลังคาก็ไม่ได้แบบสปอร์ตเป็นสีดำนะ ก็ยังให้โทนความสว่างตามสไตล์รถครอบครัวที่เน้นการใช้งานที่นุ่มนวลเป็นคุณพ่อเป็นพ่อบ้านที่ใจดีอะไรแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานที่เพิ่มเข้ามาใน Model Year สองพันยี่สิบสาม ของ Elite Edition นะครับ คือลำโพงนะ หก เป็น แปด ตำแหน่งของ Mitsubishi ที่โอ้โหในกลุ่มของลำโพงติดรถเนี่ยถือว่าลำโพงติดรถ แปด ลำโพงของเขาเนี่ยให้มาดีมากๆนะครับ หน้าจอ Infotainment แปด นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์ แปด นิ้ว แสดงผลแบบ ที เอฟ ที อันนี้ก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขาจะมีในเรื่องของระบบ Navigation ของ TomTom แบบนี้ด้วยก็แล้วแต่สะดวกใช้แบบไหน ถ้าใช้ TomTom แสดงขึ้นบนหน้าจอด้วยนะ ก็สะดวกดีนะครับ แต่เราน่าจะคุ้นมือกันกับ Apple CarPlay มากกว่าอยู่แล้วใช่ไหม ก็แล้วแต่สะดวกเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยครับ หลังจากที่ Ken นะครับอยู่กับรถมาแบบโอ้โหระยะหลายวันเหมือนกันนะ แล้วก็ขับออกต่างจังหวัดขับใช้งานในเมืองเนี่ย อย่างแรกที่ผมรู้สึกบนรถคันนี้นะครับ คือมุมอับสายตาของรถเขามีค่อนข้างเยอะด้วยความที่รถสูงแล้วก็ใหญ่แบบนี้นะครับ แต่เขาก็แก้ด้วยการให้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามานะ อันนี้กดดูได้ด้วยเห็นปะแม้ว่าขับอยู่นะครับ แต่ก็จะได้แค่บางมุมเท่านั้น คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขาใช้งานอาจจะไม่ได้คมชัดมาก แต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ในเรื่องของการเปิดมุมอับสายตาไม่ว่าจะเป็นด้านกระโปรงหน้าบริเวณเสา A ด้านข้างมุมเนี่ยเสา B ลงไปที่เป็น blind spot ของผู้ขับขี่เนี่ย การมีกล้องรอบคันในการช่วยจอดในการช่วยดูระยะต่างๆรอบรถเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยจริงๆ Mitsubishi Pajero Sport ผมว่าเก็บเสียงได้ดีนะ คืออยู่ข้างนอกอะเสียงเครื่องดังมากเลยนะ แล้วนี่คืออยู่ด้านในตัวรถเนี่ยก็เหลือประมาณนี้สำหรับความเร็วที่เป็น idle speed นะครับ รถเนี่ยมันเป็นกระบะแล้วมันก็แล้วมันก็เป็นเจเนอเรชันที่ลากขายมานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังทำได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขี้เหร่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวก เองเนี่ยก็ในจังหวะที่กดเองก็แรงนะครับ มีการทะยานที่ดีแต่ มันไม่มีตรงกลางอ่ะคันเร่งของเขาอ่ะมันจะมีแบบความเร็วที่เป็น เอื่อยๆ idle speed แบบที่เราไหลๆมานะครับกับเหยียบทะยานไปเลย อย่างเงี้ยเราแบบไปไหลๆเงี้ยเขาก็จะอยู่แบบนี้ครับประมาณเนี้ยไหลๆถ้าเราเหยียบไปตรงกลางเนี่ย มันก็จะอื้อๆคันเร่งมันจะหนืดๆหนักๆนิดนึงนะครับเนี่ยแล้วดูการเข้าโค้งแบบนี้อ่ะเหยียบเติมเข้าไปอีก จะรู้สึกถึงการเหวี่ยงอยู่พอสมควรเลยด้วยรถที่ตัวถังเขาใหญ่นะครับแล้วก็ช่วงล่างที่มีความนุ่มเนี่ยมันก็จะมีความหนุ่งหนิงนะครับเนิบเนิบเหมือนแบบ อยู่บนเรือพอสมควรเลยแต่ไม่ได้โคลงจนรู้สึกว่าน่าเวียนหัวมากนักนะครับผมขับมาเนี่ยผู้โดยสารผมนั่งกันมา สี่ห้า คนเนี่ยก็สบายๆนะครับเหยียบเนี่ยทะยานไปเลย สองจุดสี่ เต็มพลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร คือต้องเหยียบไปเลยแบบนี้นะครับเขาถึงทะยานได้ดีมากๆถ้ามาแบบอยู่กลางๆเงี้ยมันจะดูแบบคันเร่งหนืดๆหน่วงๆดูเหมือนไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเนี่ยเหยียบครึ่งนึงเนี่ยก็ไหลแบบ เนี่ย เหยียบครึ่งนึงเนี่ยครับมันก็จะไหลแบบหนืดๆหน่วงๆหน่อยมันทำให้รู้สึกว่าคันเร่งของ Pajero Sport เนี่ยมันจะแบบเออเป็น idle speed ไปเลยคือความเร็วแบบ เรื่อยๆอืดๆกับเหยียบแล้วทะยานไปเลยนะครับนิสัยคันเร่งของเขาประมาณนี้ก็ เหมาะแหละสำหรับการเป็นรถพ่อบ้านใจดีนะครับก็ขับไปเรื่อยๆคันเร่งอืดๆไหลตามคันหน้าไปแบบนี้นะครับแต่ในจังหวะที่จะเร่งแซงจริงๆเนี่ยผมมีช่วงที่เหมือนแบบเจอรถแช่ขวายาวๆ เจ็ดแปด คันเนี่ยครับออกซ้ายแล้วกดชูดเนี่ยเขาก็ทะยานดีแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เลยนะครับเครื่องยนต์นี้แรงทะยานหายห่วงเพียงแต่ว่าความกระชับความกระฉับกระเฉงนะครับความลื่นไหลของเขาอะนะอาจจะไม่ได้ดีมากนักนั่นเองนะครับ ช่วงล่างพวงมาลัยเป็นยังไงโอ้รถคันนี้เซ็ตมาเป็นรถพ่อบ้านใจดีจริงๆช่วงล่างนุ่มโดยสารนั่งสบายมากๆแต่ในขณะเดียวกันความนุ่มของเขาอะบางทีมันขาดความกระชับไปนะครับเจอบัมเจอเนินเก็บแรงทีสองทีบางครั้งไม่หมดนะครับมันต้องแบบดึมดึมดึมแบบนี้แต่ไม่ถึงขนาดว่าโยนโคลงเคลงแบบวู้วู้วู้แบบนี้ไม่ใช่นะครับเขาก็จะเก็บตัวแบบนุ่มๆเท่านั้นแหละเพียงแต่ใช้ระยะในการเก็บตัวเนี่ยหลายทีหน่อย แล้วก็ในการเข้าโค้งเนี่ยช่วงล่างพวงมาลัยเองก็ อาจจะไม่ให้ความมั่นใจมากนักนะครับคือตัวช่วงล่างมันมีความนุ่มอยู่แล้วแหละเวลาเลี้ยวเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยเขาก็จะมีอาการโยนตัวตามสไตล์ของ Pajero Sport นะฮะ ข้างบนมันเป็นเห็ดนะเนาะแชสซีด้านล่างมันเล็กกว่าเวลาเลี้ยวก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงให้ตัวนี้เนี่ยไปซ้ายครับไปเร็วๆเห็นว่า มันโยนตัวเยอะ มันโยนตัวเยอะแต่ไม่ถึงกับโยนเหวี่ยงจนแบบ น่ากลัวหรือรู้สึกว่าอันตรายนะครับแต่ผมก็เลือกที่จะขับแบบ ไปเรื่อยๆดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าเนี่ยแล้วดูระยะเบรก เบรกเขาก็มาในโทนนุ่มนะ เบรกเขาก็มาในโทนนุ่มทำให้ความรู้สึกผมเนี่ยรู้สึกว่า เวลาขับขี่เดินทางจริงๆอ่ะจะต้องเผื่อระยะเบรกอยู่พอสมควรเลยนะครับ เบรกของเขามันนุ่มก็ต้องเผื่อระยะเบรกเพื่อให้คนโดยสารเนี่ยนั่งสบายด้วย แต่ถามว่าเบรก ทำได้ดีไหมอาจจะไม่ได้จึกมาก อาจจะไม่มีพละกำลังหยุดที่รู้สึกว่าแบบกระชับมากนะครับ แต่ก็โอเค ไม่ได้ขี้เหร่สำหรับรถในกลุ่มนี้ใน segment นี้นะครับโอ้ฝนตกอ้าวอ้าวยังไงกันครับเนี่ยอ๋อคลุมของกัน อันตรายจริงๆ ฝนตกปุ๊บทุกคนขับรถช้ากันเลย อ่ะนี่ครับเรื่องของการเก็บเสียงฝน หลังคาก็ถือว่าเอาเรื่องนะปุ๊กปักปุ๊กปักดังอยู่เหมือนกัน เพิ่งจะล้างรถมาด้วยโอ้โห เนี่ยเก็บเสียงฝนประมาณนี้นะครับจริงๆตัวรถผมรู้สึกว่าเก็บเสียงดีนะมีช่วงที่เหมือนผมไปจอดนะครับแล้วเจอแบบเปิดเพลงกันดังๆอย่างเงี้ย ถ้าเปิดกระจกลงอ่ะเสียงเข้ามาสนั่นเลยนะแต่พอปิดกระจกปุ๊บการเก็บเสียงดีนะครับเสียงเครื่องที่ดังพอเข้ามาในห้องโดยสารก็ถือว่ากันได้ดีพอสมควรการเก็บเสียงลมเนี่ย พอสักช่วงหนึ่งร้อยสิบขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีเสียง การแหวกอากาศของตัวรถแล้วรถ พี พี วี ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีบ้างนะครับแต่สักพอหนึ่งร้อยสิบกว่ากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเสียงลมที่ตีแบบปุ๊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 บแล้วอ่ะประมาณนี้ พี พี วี สำหรับ Pajero Sport ผมก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่ารำคาญมากเกินไปโอ้โหฝนตกหนักมากจริงๆคุณผู้ชม ตายแล้วตายแล้วฝนตกแบบนี้นะครับใครที่กังวลเรื่องถนนลื่นถนนเปียกเนี่ย คันนี้มันเป็น Elite ขับสี่ก็สามารถที่จะขับไปแล้วเข้าสี่ High ได้เลยนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการยึดเกาะแล้วที่ผมลองมาเนี่ย บางช่วงที่ผมเจอถนนแบบแคบๆหรือแบบโค้งเยอะๆต่อเนื่องนะครับเวลาที่เราเข้าโค้ง cornering เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่มั่นใจ นะครับพอรถมันมีอาการที่เหมือนแบบเข้าหน้าดื้อๆหน่อยอะไรเงี้ยครับคมไม่คมจิกไม่จิกอะไรเงี้ยเปิดขับสี่ ช่วยให้ตัวรถเกาะโค้งได้นิ่งขึ้นนะฮะนี่คือข้อดีของการซื้อขับสี่แล้วก็ใช้งานแบบ on road นะแต่ถ้าอยากประหยัดตังค์ไปแสนกว่าบาทเนี่ยก็ขับสองก็พอจริงๆคุณผู้ชมรถใหญ่อย่างเงี้ยนะครับอย่าง Pajero เนี่ยก็ถือว่า อาจจะดูเล็กดูเรียวดูสปอร์ตกว่ารุ่นอื่นในตลาดนะแต่เอาจริงๆพอใช้งานจริงเนี่ยเป็นรถที่ขับใช้งานในเมืองหรือในที่แคบๆแล้วก็กังวลพอสมควรเพราะ มุมอับสายตาของเขามีมาพอสมควรนะครับพอเป็นตัว Elite Edition นะครับมันก็จะมีระบบความปลอดภัยต่างๆเพิ่มเข้ามากล้องรอบคันเราให้ดูไปแล้วเนาะก็จะมี Blind Spot ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมั่นใจขึ้นเพราะเขาจะช่วยแจ้งเตือนด้วยเวลาที่สมมุติเราจะเลี้ยวแล้วมีรถอยู่ในระยะที่อาจจะชาร์จมาใส่เราได้นะครับเราเปิดไฟเลี้ยวไปเนี่ยเขาก็จะร้องเห็นไหมดึกๆแล้วก็กระพริบด้วยนะครับ ลองฟังดูอีกทีนะ นี่ก็จะแจ้งแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control แต่อาจจะไม่ All Speed นะผมจะกดใช้ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเซตไป ระยะคือระยะใกล้สุดนะครับ เซตความเร็วไว้ที่ เจ็ดสิบ ครับ ไหลตามคันหน้าไปเลย เป็นรุ่นแรกๆที่มีมาให้เลยนะ ในรถ พี พี วี บ้านเราเนี่ย แล้วก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีในการเร่งแซงในการชะลอ คือย้อนกลับไปตอนวันที่เขาใส่มาให้อะ คือแบบ โอ้โห เฮ้ย รถ พี พี วี เฮ้ย ทำ Adaptive Cruise Control ได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ ทำได้ดีมากๆเนี่ย ดูดิการเร่งแซงต่อเนื่องนะครับ คือไหลเข้าโค้งได้ตามได้ในระดับหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีระบบที่จะช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะครับ หรือว่าเข้าโค้งตามคันหน้าได้อย่างแบบเนียนๆนะครับ เนี่ยระยะมันไกลมากเลย เดี๋ยวผมเพิ่มความเร็วไปก่อน เนี่ยดูการเร่งเข้าไปเห็นไหม มันเร่งเนียน ดูสิ เร่งเนียนมากนะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control ดูไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบเร่งจนแบบวูบเบรกจนหัวทิ่มไม่เป็นเนี่ยชะลอแล้วทำงานได้ดีนะครับ Adaptive Cruise Control แล้วก็ตัว Blind Spot พร้อมแจ้งเตือนเวลาเราจะเลี้ยวออกด้านข้าง Rear Cross ก็โอเคนะ Cancel ไป ไปครับ แซงไปทางขวาเหยียบ ต้องเหยียบไปเลย เหยียบออกไปเลย อย่ามากลางๆ มากลางๆ แล้วมันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะทะยานสักเท่าไหร่นะครับ เข้าซ้ายครับเนี่ยมันต้องไปเนียนๆแบบนี้ ที่ผมบอกว่า Pajero Sport เนี่ยเปลี่ยนเลนในการเร่งแซงต้องเผื่อระยะให้เขาเข้าให้เขาออกนิดนึงเนาะ เพราะไปโยนแรงๆเนี่ยมันมีการโยกโยนอยู่พอสมควรนะครับ ทำให้ผู้โดยสารนั่งแล้วรู้สึกอาจจะไม่สบายเท่าไหร่นักนะครับเนี่ยผมเอาลองออกตรงนี้แบบโยกโยนแบบเต็มสเต็ปให้ดู ไปครับ มันต้องรอรอบนิดนึง มันเลยต้องเผื่อระยะเหยียบออก เนี่ยเห็นไหมต้องรอรอบนิดนึง แต่พอมาปุ๊บอะเขาทะยานได้เลยนะครับ ทำให้บางจังหวะเนี่ยเวลาจะออกอะไรเงี้ย ต้องเผื่อระยะจากคันหลังที่เขามาไวๆนิดนึง เพราะบางทีเราออกไปแล้วรอบเรายังไม่มาเงี้ยจะอันตรายได้ก็ต้องจับจังหวะรถให้ดีๆด้วยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม คือมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นช่วงล่างพวงมาลัยที่ทำให้เราขับแล้วรู้สึกแย่หรือหงุดหงิดซะทีเดียวเพียงแต่มันขาดความ firm ขาดความกระชับเนี่ยเห็นไหม เวลาเราจะเร็วกับมันปุ๊บอะเขาเร็วกับเราไม่ได้นะ เขาจะมีการคืนตัวที่เหมือนแบบรุนแรงโยกแรงนิดหนึ่งนะครับ ขาดความ firm ขาดความกระชับไปซะหน่อยเท่านั้นเองอันเนี้ยแต่เรื่องการกดเร่งแซงเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เนี่ยเรี่ยวแรงเขามีนะ แล้วก็แม้อยู่ในความเร็วเดินทางแบบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะกดชาร์จเร่งแซงได้อยู่นะ ในรุ่นยี่ห้ออื่นที่เครื่องยนต์เท่ากันเงี้ย พอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้ว หนึ่งร้อยสาม อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงแล้ว แต่ว่า Mavic สองจุดสี่ เนี่ยเออยังยังไปได้อยู่ครับ กดไป เนี่ยเสียงเครื่องดังไหม ถือว่าดังนะ ถือว่าดังนะ แต่สำหรับการมองว่ามันเป็นรถในเจน ที่ขายมาเกือบสิบปีแล้วก็โอเคพอรับได้นะครับ แล้วส่วนใหญ่เราก็คงไม่ได้ขับแบบชาร์จกันอย่างนี้อยู่ตลอดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับขับเรื่อยๆชิวๆเนี่ย ไหลๆนะครับใช้ความเร็วที่เป็นคันเร่งต้นๆนะครับไหลๆตามไปอย่างเงี้ยเป็นพ่อบ้านใจดีผู้ใหญ่ใจดีอย่างเงี้ยมากกว่าเหมาะกับ character คนแบบนั้นมากกว่านะ เปลี่ยนเลนไปทางขวาครับไปออกเห็นไหมโยนโยนเนี่ยมันจะมีการโคลงอยู่พอสมควรนะ แต่ว่านี่นั่งคนเดียวนะครับนี่นั่งคนเดียวตอนผมใช้งานมาเนี่ยจะโดยสารมาเต็มเลย สี่ห้า คนมันก็จะมีความหนืดกว่านี้อยู่นิดหน่อยนะฮะ เนี่ยสิบห้า สิบหกไปได้อยู่เลย เข้าเนียนๆนะครับ รถใจดีเผื่อระยะเผื่อคนรอบข้าง <laughs> โอเคอ่ะมันผมว่าดีตรงที่เขาให้ออปชันการใช้งานต่างๆมาเยอะนะครับแล้วก็หลายคนจะชอบพูดกันว่า รถปลายโมเดลเนี่ยมันเป็นรถที่คุ้มที่สุดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษแล้วของที่เขาใส่เข้ามาจะใส่เข้ามาจนแบบ จนล้นที่สุดแล้วเผลอๆนะครับบางออปชันอำนวยความสะดวกสิ่งความปลอดภัยเนี่ยพอเป็น All New โฉมใหม่มาปุ๊บเนี่ยถอดทิ้งด้วยซ้ำแล้วค่อยๆเอาไปเติมใหม่เหมือนเนี่ย Pajero เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมานะครับมีการ minor มาก็เติมของเติมอะไรใส่เข้ามาเรื่อยนะครับแซงซ้ายไป เนี่ยเห็นไหมมันมีเรี่ยวมีแรงขับคนเดียวมันพอที่จะฉวัดเฉวียนได้นะครับแต่ถ้ามีผู้โดยสารด้วยเนี่ยการที่โยนแบบที่ผมทำเปลี่ยนเลนเร็วๆอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำนะเพราะคนนั่งอาจจะรู้สึกว่าแบบ โยนเยอะอ่ะเออผมก็เนี่ยทำให้ดูเพราะว่านั่งคนเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ฟังก์ชันแน่น ออปชั่นล้นนะครับอาจจะขาดบางอย่างที่เป็นเทคโนโลยีไฮเทคสำหรับยุคนี้ไปเพราะว่ารถเก่าแล้วเรื่องงานขับขี่ใช้ได้ช่วงล่างนุ่มนวลโดยสารสบายเบาะนั่งมี lumbar support มาแล้วพวงมาลัยอาจจะ หนืดนิดนึงแล้วก็เนี่ยมีระยะที่แบบยึกยักยึกยักอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าการโดยสารใช้งานทั่วไปเนี่ยสำหรับพ่อบ้านที่อยากได้รถนั่งอ่านแน่นๆเต็มๆนั่งสบายๆมีจอทีวีให้ลูกหลานด้านหลังได้ชมกันนะครับ มีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่เอาจริงๆก็ไม่ได้แพ้คู่แข่งหรือมีมากกว่าด้วยซ้ำนะครับในราคาค่าตัวของเขาเท่านี้ เนี่ยดูดิโอ้โห เสียงดังไหมสิบสี่ สิบห้าบนทางด่วน บูบวาบบูบวาบนะ พอสมควรนะครับพอสมควรสำหรับเสียงลมที่ความเร็วสูงบนทางด่วนเหลือสิบสอง สิบสามก็ดีขึ้นแต่ก็จะได้ยินเสียงแหวกอากาศแหวกลมนะครับ บูบวาบบูบวาบนิดหน่อยนิดหน่อย อะไรประมาณนี้ครับ